ชาวนา 8.4 แสนล้านรายนะคะ เตรียมเฮ ธ.ก.ส.พร้อมโอนเงินประกันรายได้ข้าว งวดแรกให้ 9.4 พันล้านบาทนะคะ ภายในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ ข้าวหอมได้มากสูงสุดตันละ 2.9 พันบาทนะคะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมข่าวสารข้อมูลเกษตรกรที่ช่อง Nattaya by นัตตี้นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อให้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อไปที่นัตตี้ได้อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยนะคะ นายสมเกียรติ กิเมาหารองผู้จัดการและโฆษกธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ เปิดเผยว่าธนาคารเตรียมทยอยจ่ายเงินชดเชยส่วนต่างราคาประกันข้าวกับราคาเกณฑ์การอ้างอิง ในโครงการประกันข้าวให้เกษตรกรผู้ปลูกนาปี ปีการผลิต 63/64 งวดที่ 1 ให้แก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกรมการส่งเสริมการเกษตร 8.39 แสนล้านครอบครัวนะคะ ในวงเงินกว่า 9,400 ล้านบาท ภายในวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะ ส่วนงวดถัดไปจะเป็นการทยอยโอนให้ภายใน 3 วันทำการ หลังจากได้รับข้อมูลจากกระทรวงเกษตรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ในงวดแรกมีเกษตรกรได้รับเงินชดเชยส่วนต่างจากโครงการประกันรายได้เข้าบัญชีมากสุด ซึ่งส่วนใหญ่ทำนาอยู่ในเขตพื้นที่ภาคกลางนะคะ เนื่องจากธนาคารมีการจ่ายเงินให้แก่ชาวนาที่ทำนาและเก็บเกี่ยวผลผลิตตั้งแต่รอบเดือนกรกฎาคมจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 63 นะคะ โดยขณะที่ธ.ก.ส.อยู่ระหว่างรอข้อมูลจากการส่งเสริมการเกษตรอยู่นั้นนะคะ คาดว่าจะทยอยโอนเงินเข้าบัญชีครบทั้งหมดภายในกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ส่วนจำนวนเงินชดเชยที่จ่ายให้นั้นจะขึ้นอยู่กับขนาดหรือชนิดของข้าวนะคะ หรือจำนวนพื้นที่เพาะปลูกที่ขึ้นทะเบียนไว้ ซึ่งในปีนี้มีชาวนาที่ขึ้นทะเบียนโครงการประกันรายได้ ปีการผลิต 63/64 ทั้งสิ้น 4.57 ล้านครอบครัวนะคะ คิดเป็นจำนวน 60.8 ล้านไร่นะคะ การชดเชยส่วนต่างระหว่างราคาประกันรายได้กับราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนะคะ ซึ่งธ.ก.ส.ต้องจ่ายให้แก่เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ 1 ข้าวเปลือกหอมมะลิได้รับส่วนต่างตันละ 2,911 บาท 17 สตางค์นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,137 บาท 45 สตางค์ ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 1,222 บาท 36 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 1,066 บาท 96 สตางค์นะคะ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวตันละ 2,084 บาท 34 สตางค์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ก็มีข้อมูลมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมเท่านี้นะคะ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ ให้ช่อง Nattaya by นัทตี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้ได้รับชมในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ